ไม่อยู่คนเดียว มันยากจังอ่ะ โอ้โหติดแค่นี้เหรอ ระเบิดพลัง เว้ยเบ้เบ้เบ้เบรกไม่อยู่เบ้
หืม นี่ ไปลุย
Watch out!
ไปลงไปลง
รู้สึก รู้สึกหิวอ่ะ
บนเขา
หน่วยน้องน้องปาล์มลุย นน
Watch out!
บนนู้นเลย ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไป
ได้ได้ได้เดี๋ยวอ้อมอ้อมขวาพี่
แน่ๆมันอยู่ตรงหินเลยนะ
อ้อมขวาไป
เออนี่แหละนี่แหละ
ทีนี้ตายหมดทีนี้ตายหมดข้างบนเหลือข้างบน
ลุย อ้าว มีนี่
เฮ้ยไอ้เหี้ยแล้วขึ้นทำไมล่ะ
ลอง
ชุดชมพูอยู่นี่วะ
Marked a location.
เจ็บ ปามปามปังมาปาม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  นี่บอทนี่หว่า
พี่นอนเรียกผมทำไม
นึกว่าคน
หันตามหันตามใครไม่ทันเลยตอนเนี้ย
เสียงมันนึกว่าคน
ฝากโตรับใช้นาย
หืม อ้าว เธอจะยิงตัวเดียวกับเขาเหรอ คันว่ามาคนละตัวกัน เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
ยังไงบอท เสียงบอทตั้งสองตัว
บอกแล้วก็ควรป้ายปืนป๊อปๆแป๊ะๆอะ
พี่น็อตเราไปรถกันดีกว่า เออ
เลย
เลยเลยเลย
ได้
อ้าวเป้ไม่ขึ้น
ปุ่มเล็กไปไหนปุ่มขึ้น
ระเบิดพลัง
เมื่อกี้ออกไปดูเซเว่นมา ขนมที่เขาอยากกินแม่งหมด เสียใจว่ะ
ไข่ทอดร้านยาดาไหมเอาไหม
ให้พี่ซานไปซื้อ
โอ้โห ไข่ทอด ไข่ทอดร้านยายดา
ไข่ทอดร้านยาดาอร่อยนะไข่เจียวกินแต่ไข่เจียว
ไข่เจียว
วันไหนอินข้าวผัดกูกินข้าวข้าวผัดหนึ่งสัปดาห์อันไหนกินไข่เจียวคือกินไข่เจียวไข่ดาวอย่างเงี้ยนะ
ใครคือยายดา
แม่ค้ายังจำได้อะเป้เขามองไม่เห็นเลยนะ เขามองไม่เห็นเลยอะเตง
อูอีทยายดา
ยาฮู เป้ตัวตัวซ้ายซ้ายไปซ้าย
เฮ้ยคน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 
เกียร์ตายโยมทูตเอ็ด
มันทูตอ๋อเฮ้ยเหี้ยตะ
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยตัวตึง
เฮ้ยหลัง
ไอ้เหี้ยเอาปลามาอยู่ ดิ
Watch out!
นอนละไอ้เหี้ยเอาไอ้ข้างหลังพี่ก็มีว่ะไอ้เหี้ยตามปามปามหลัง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 ปามอ่ะอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยสวยครับ
ตรงตะกี้เลยอ่ะ
พี่
แม่งยิงหลังพี่ตัวที่มัน ตรงที่พี่ยิงตะกี้อะ
ไม่เดี๋ยวไปชุบน็อตก่อน ไปชุบน็อตไปชุบน็อต
ไม่ไม่น็อตน็อตน็อตเกิดได้
ใครจะเก่งเท่ามึงอะขวัญไม่มีแล้วในโลกเนี้ย
อ้าวปาล์มปาล์มหมดหรือยังอ่ะทำไมถึงไม่บอกกัน
เหลือผมตัวหนึ่ง
เออไอ้เหี้ยนี่ยิงหลังกู
มันด่าใคร มันด่าเฮี้ยเหรอ
ไหน
Watch out!
จบนะเฮ้ย
เฮ้ยมันยังไม่หมดนี่หว่า
เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
เดี๋ยวละ
เอามันดิมันดิอยู่ไหนอยู่ไหน
เฮ้ยกระสุนหมด
เอาป้าปามเอาไหม
แป๊บนึงนะพี่ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นใจเย็นผมฟังใจ
เฮ้ยข้างในก็มี
โอเคไปลุย
ข้างนอกก็มีข้างนอกมี แล้วตัวไงตัวไหน
Watch out!
เหลือข้างนอกเหลือข้างนอก
ตรงนั้นตรงนั้น
เดินนะเดินนะ
เอาตัวแดงมา
สวย มาดิ
ไอติ่มยิงใครไม่โดนเลยอ่ะเบื่อว่ะ
ยิงหลัง
เน็ตกูกระตุกแบบกระตุกโอ้ยน่าเบื่อว่ะ
ตกใจเลย
โอ้
กูกระตุกเพื่ออะไรวะ
แล้วพี่ดอนโดนหลังทุกทีเลยอะประเด็นอะ
ไม่อยากเล่นแหละไอ้เหี้ย
<laughs> ตอนแรกพี่นึกว่ามีตัวแดงแม่งอยู่ดีแม่งมาจากไหนไม่รู้
โอ้อย่าไปเลยพี่ เติมน้ำมันหมด
อ๋อ
จะเกิดสักหน่อยรถน้ำมันหมดโถ่ย เดินเนินนี้ทีไรแล้วแบบถือปืนขึ้นมา
ชอบจริงๆไอ้ ไอ้ ไอ้บนยอด เขาเนี่ย เขาขึ้นไม่ได้อะ เธอเธอกดอันนั้นพุ่งมาเขาแล้วเธอดึงเขาขึ้นไปดิ
ได้เหรอ
ไม่เคยเหรอ
เออไม่เคย
รถมันนอนเยอะแน่เลยอ่ะกูว่านะ
น่าจะเยอะ
เหลือตัวเดียว
ยาฮู
เอาหอมันเหลือแค่ตัวเดียว เนี่ยเหลือตัวเดียว
น้องปาล์มสั่งอย่างเงี้ยรอรอรอพูดเลย
มันมันขับยากจังอ่ะ
อ๋อเขาไม่มีปุ่มที่มัน นั่นหรอ
มึงไปนอนอยู่ไหนเนี่ยไอ้ไข่
เนี่ยเป็นสายเลยโคตรเท่อะ อืมเป็นไงวะครับตัวเรา
ใครจะเป็นสังกูว่ากูแน่เลย
I need attachments.
กูถามจริงนอนอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ยตายวง
อ้าวตายวง
บอดแน่เลย